อันนี้ในรูปนี้ก็จะเป็นรูปของ Jet grout เห็นไหมก็จะ มีหัวฉีดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หัวฉีดแล้วก็ฉีดออกมาด้วยแรงดันสูง แรงดันตรงนี้ก็ประมาณ 200 บาร์นะครับ 200 บาร์เพราะฉะนั้น 200 บาร์หรือว่า 150 บาร์ 200 บาร์ 250 บาร์ก็ตามแต่ นะแล้วขณะที่ฉีดเนี่ยมันก็จะหมุนไปด้วยนะมันก็จะหมุนวนไป นะไอ้น้ำที่ฉีดออกมาเนี่ยน้ำตัวนี้มันไม่ใช่เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะครับ คือในรอบแรกเนี่ยจะผสมน้ำเปล่าก่อนฉีดเพื่อที่จะตัดโครงสร้างของดินเนี่ยที่เราต้องการจะปรับปรุงให้มันเป็นครีมเนี่ยก็เรียกว่าเป็น clay slurry นะครับเป็น clay slurry นะเป็น slurry ก็คือเป็นครีมเหลวๆดินเหนียวครีม แล้วหลังนั้นเนี่ย เขาก็จะสวิตช์เนี่ยจังหวะแรกเนี่ยเขาจะกดลงมานะกดลงมาจนสุดเนี่ยใช้น้ำปั่นลงมาก่อน นะแล้วจังหวะที่เขาจะดึงขึ้นเนี่ยเขาก็สวิตช์ไอ้ตัวน้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำซีเมนต์นะเป็นน้ำซีเมนต์ น้ำซีเมนต์ที่เขาก็มีอัตราการผสมนะว่าจะผสมอัตรา1ต่อ1นะต่อ 1.1 ต่อ1นะครับ 1.1 ต่อ1นะก็คือซีเมนต์ 1.1 แล้วก็น้ำ1เนี่ยก็จะเป็นน้ำซีเมนต์ นะแล้วก็อัดฉีดมาด้วยความดันสูงไอ้น้ำซีเมนต์เนี่ยมันก็จะมา mix กับดินเหนียวที่เราตีเอาไว้ให้เป็นครีมในตอนแรกนะก็ผสม นะก็จะกลายเป็นดินซีเมนต์ซึ่งก็ใช้เวลาในการแข็งตัวนะครับ